ผู้สูงอายุชุมชนจ๊อกจอสามัคคีจัดกิจกรรมนันทนาการส่งเสริมสุขภาพประจำเดือนสิงหาคมค่ะ
ผู้สูงอายุชุมชนจ๊อกจอสามัคคีจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพพร้อมประชุมประจำเดือนสิงหาคม ทางชมรมผู้สูงอายุชุมชนจ๊อกจอร่วมกับศูนย์สุขภาพชุมชนโรงพยาบาลแม่สอดจัดประชุมพร้อมจัดกิจกรรมนันทนาการส่งเสริมสุขภาพให้กับผู้สูงอายุภายในชุมชน โดยมีนายสำราญนามราชประธานชุมชนจ๊อกจอสามัคคีนำผู้สูงอายุชุมชนเข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าวณที่ทำการชมรมผู้สูงอายุชุมชนจ๊อกจอสามัคคีเขตเทศบาลนครแม่สอด การจัดกิจกรรมผู้สูงอายุชุมชนจ๊อกจอสามัคคี ประกอบไปด้วย การตรวจความดันวัดส่วนสูงชั่งน้ำหนักกิจกรรมไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิ จากนั้นได้ร่วมร้องเพลงถวายพระพรและถวายราชสดุดี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 88 พรรษา 12 สิงหาคม 2563 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง การมอบช่อดอกไม้และของขวัญแสดงความยินดี แม่ดีเด่นชุมชนจ๊อกจอสามัคคีปิดท้าย เป็นการรับประทานอาหารกลางวันพร้อมกัน